คุณงามความดีเป็นบารมีสมบัติค้ำจูนหนุนให้ ด้วยการ บำเพ็ญทานบารมีก็ดี อานิสงส์ผลแห่งบุญแห่งทานการที่ได้กระทำบำเพ็ญนี้ จะเป็นอุปอาจจะเป็น อานิสงส์ส่งให้อุปถัมภ์ค้ำชู ในภพนี้ชาติหน้าต่อไปก็ดี จะเป็นผู้บริบูรณ์สมบูรณ์ ทุกสิ่งทุกประการ คำว่าบริบูรณ์สมบูรณ์ทุกสิ่งทุกประการนั้นก็คือว่า เรา อยู่ในภพนี้ชาตินี้ก็ดี บุคคลผู้ให้ทานผู้รักษาศีลจะเป็นผู้มีญาติมีมิตรสารโลหิตญาติธรรม เป็นเสน่ห์มหาเสน่ห์เป็นมหานิยม ในบุคคลผู้ได้รู้จักการเสียสละ แบ่งปันสรรหา แบ่งปันความสุขให้แก่ผู้อื่น คำว่าแบ่งปันความสุขก็คือให้ข้าวน้ำโภชนาหาร ที่อยู่อาศัย อะไรต่างๆศิลนะเภสัชยาบำบัดรักษาทุกโศกโรคภัย บุคคลผู้ใดรู้จักแบ่งปันสรรหา แบ่งปันความสุขเหล่านี้ให้หมู่ให้ให้หมู่ให้คณะ ให้ผู้อื่นบุคคลอื่น บุคคลเหล่านี้เหล่านั้น ก็จะเป็นผู้มีญาติมีมิตร มีเพื่อนมีผง มีผู้ คบหาสมาคมนับถือ อย่างคุณพ่อณรงค์ของเราเนี่ยคุณคุณพ่อณรงค์คุณสวนพิษอมเอ่อ ได้มากันกระทำบำเพ็ญนี้ก็มาจากนู่นจากอำเภอปากคาด ได้ยินว่าหลวงตามาทำบุญ เพิ่นก็มา ได้มาจากอำเภอปากคาดพร้อมทั้งคณะ ญาติโยมมาจากวัดสุทธิ ก็ได้มาเตรียมข้าวน้ำโภชาหารทยทานพร้อมทั้งที่จะถวาย เครื่องกองบุญกองทานอุปถัมภ์ค้ำชูในกิจการงานพระศาสนา เพิ่นได้มีศรัทธาเจตนาอย่างมากมายหลายล้น คุณพ่อนรงค์เนี่ยถวายที่ดิน หนึ่งร้อย ยี่สิบเจ็ดไร่ ถวายให้เป็นสมบัติในพระพุทธศาสนา ยกมอบให้ท่านพระครู วิวิทย์อรัญธรรมดำเนินงานดำเนินการต่อ เป็นถวายเป็นสมบัติในพุทธศาสนาหายากมาก ที่ดินเป็นร้อยกว่าไร่ อันนี้ก็เพราะว่าเพิ่นมองเห็นประโยชน์โสติผล อาจจะพึงได้พึงมีพึงดีพึงเจริญต่อตนเองด้วย ช่วย พระศาสนา ถวายที่ดินให้แก่ครูบาอาจารย์ เพื่อจะได้ เป็นสถานที่ที่ บำเพ็ญปฏิบัติธรรม อันนี้ก็เพราะว่าเจตนาศรัทธาน้ำใสใจบุญ เป็นผู้ฉลาด อย่างนี้นะ จึงวันนี้ก็ได้มาถวายภัตตาหารทายทานร่วมกับคณะพวกเราชาวบ้านดอนหอ มาร่วมกับหลวงตาด้วย อันนี้ก็คุณพ่อนรงค์อมรรักษ์คุณสวนพิษอมรรักษ์ เพิ่นได้มา ร่วมด้วยช่วยกันอุปถัมภ์ค้ำชู ดังนี้เป็นต้น ในบุคคลผู้ได้รู้จักให้และแบ่งปัน ให้แก่ บุคคลอื่นผู้อื่น จะเป็นที่ รักใคร่พอใจแก่มวลหมู่ มหาชนคนทั้งหลาย ในวงหมู่คณะพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ก็รู้จัก เออรู้จักคุณพ่อนรงค์อมรรักษ์อยู่ที่วัดสุทธิวรามงานใดกิจใดก็ไปร่วมด้วยช่วยกันเหมือนกับคณะชาวบ้านญาติโยมของเราชาวบ้านดอนหอ ได้กระทำบำเพ็ญช่วยกิจการงานพระศาสนา ร่วมกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพระครู จนเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์พูนสุขไพบูลย์พูนดีงามมาถึงป่านนี้ก็เพราะอานิสงส์ในการรู้จัก ให้และแบ่งปัน วันนี้ได้มาถวายภัตตาหารสังฆทาน องค์สมเด็จพระศาสดาจารย์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสไว้แล้วว่า บุคคลผู้ได้ให้ทาน บำเพ็ญทาน จะอยู่ในโลกนี้ในปัจจุบันนี้ก็เป็นที่รักใคร่พอใจแก่มวลหมู่มหาชนคนทั้งหลาย ถ้า ไปเกิดชาติหน้าชาติหน้าพบใหม่ต่อไป ก็จะเป็นผู้ บริบูรณ์สมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ บริบูรณ์สมบูรณ์ ด้วยคุณธรรม บริบูรณ์สมบูรณ์ด้วยชื่อเสียงกิตติศัพท์อันดีงามมั่งมีสีสุขบริบูรณ์สมบูรณ์ไม่ขัดสนจนทรัพย์ ไปเกิดชาติหนึ่งภพใดบุญกุศลในการให้ทาน ติดตามค้ำจูนหนุนให้เป็นผู้มีญาติมีมิตรเป็นผู้บริบูรณ์สมบูรณ์ ทุกภพทุกชาติ เป็นอานิสงส์ส่งให้ เป็นผู้เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ ไปเกิดในสวรรค์ก็ได้ สวรรค์สมบัติ พระนิพพานสมบัติเป็นที่สุดจุติภพชาติวัฏสงสาร ก็เพราะว่าอานิสงส์ในการให้ทานอย่างท่านพระศรีวลีเถระเพิ่น ประวัติของเพิ่นน่ะเพิ่นให้ทาน ในภพก่อนชาติก่อนก่อนจะมาเกิดเป็นพระศิวลีนี่ให้ทาน แจกทาน บริจาคทาน นะ ให้ทาน ตลอด บริจาคทานตลอด จนมาพบชาติที่มาเกิดร่วมภพร่วมชาติร่วมพระศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เกิดในตระกูลอันมั่งคั่งสมบูรณ์เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีทรัพย์ เป็นอานิสงส์ส่งให้ท่านพระศิวลี เป็นผู้เลิศ ทางอติเรกลาภเขามาบวชเป็นพระเป็นสงฆ์แล้ว เป็นผู้มีลาภมาก เป็นผู้มี บริวารมาก แม้แต่เทพพระบุตรเทพพระธิดาลูกเทพเทวา ก็ศรัทธาเลื่อมใส เพราะเพราะว่าอานิสงส์ในการให้ทานได้บำเพ็ญไว้ในปางก่อนภพก่อน จะไปที่ไหนแห่งใดไม่ขัดสนจน อาภัพอะไรทุกสิ่งทุกประการบริบูรณ์สมบูรณ์จนได้ ยกย่องจากพระพุทธเจ้าหรือว่ายกเอตทัคคะเลิศทางอติเรกลาภ ทีนี้ บางคนไม่เข้าใจ เห็นว่าหลวงพ่อพระศิวลีเพิ่นมีโชคมีลาภมีโภคสมบัติมาก อารูปเพิ่นไปแขนอารูปเพิ่นไปตั้งแต่บ่ได้บำเพ็ญคือเพิ่น ก็บ่รวยแล้ว เออคันเอาไปตั้งแล้วก็บ่ได้สวดมนต์ไหว้พระบ่บ่บ่ได้บริจาคทานบำเพ็ญทานคือเพิ่น ก็บ่รวยคือเพิ่นแหละอยากรวยคือเพิ่นก็ต้องศึกษาเบิ่งท่านพระศิวลีเพิ่น เฮ็ดจังไดพบก่อนชาติก่อนเพิ่นจังรวยเพิ่นจังมีโภคทรัพย์มาก เพิ่นให้ทาน เพิ่นบริจาคทาน เพิ่นเมตตาปราณีแก่คนทุกข์คนยากลำบากอนาถาแม้แต่โจรสิไปปล้นเพิ่น ในชาติก่อนพุ่น สิไปปล้นเพิ่น อืมเพิ่นก็บ่ให้ปล้นยากให้เอาโลดจะได้เอาหยังเอาเลย บ่ต้องปล้นต้องจับข่อยดอกสินะให้กินข้าวกินน้ำอิ่มซะก่อน จะได้หยังก็เอาโลดอยู่นั่นนี่บ่แพงดอกเอาไปโลด พุ่นน่ะ น้ำใจเพิ่นน่ะแบ่งปันสรรหา เขาต้องการปรารถนาอะไรให้เอาไปโลด บริจาคให้บ่หวงบ่แพงบ่หึงบ่หวงเอาไปโลด โจรสิไปปล้นเพิ่นก็ใจอ่อน กินข้าวกินน้ำกินน้ำซ้ำล้านก็ใจอ่อน เลยบ่เอาหยังเลยบ่ปล้นเพิ่นเลยบ่เอาสิ่งเอาของบ่ปล้นบ่จี้เพิ่นเลยเพราะอานิสงส์ ที่ว่า ในการให้ในการบริจาค ในชาตินั้น อืมโจรก็กลับใจเป็นคนหูผู้ดีแล้ว นั่นแหละเป็นเสีย เพราะว่าอานิสงส์ในการให้เป็นที่รักใคร่พอใจแก่บุคคลผู้ได้ รับ เป็นบุคเป็นเมตตามหานิยมเมตตามหา เสน่ห์เป็นเมตตามหาโชคมหาลาภเพราะอานิสงส์ในการให้ในการบริจาคในการทำบุญทำทานใจบุญสุนทานไม่ตนีขี้เหนียว มาเกิดเป็นพระศรีวลีในภพชาติศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็รวยเจริญรุ่งเรือง ไม่ใช่เด้ อันนี้เราบางทีบางท่านบางคนเอาไปแขวนข้อก็ดีไปตั้งไว้ในบ้านในเฮือนในห้อง ในหม่องร้านค้าร้านขายแต่บ่ได้ศึกษาบ่ได้ให้ท่านคือเพิ่นบ่ได้บริจาคท่านคือเพิ่นบ่ได้รักษาศีลภาวนาคือเพิ่น ก็บ่ได้แล้วสิรอให้แต่บุญบารมีพระศรีวลีเพิ่นซอย แต่บ่ได้ศึกษาเบิ่งว่าเพิ่นจะได้เพิ่นจังร่ำจังรวยเพราะฉะนั้น อันนี้ขอ บอกถึงญาติโยมทั้งหลายว่าถ้าเรามี พระศรีวลีแล้วก็คำนึงถึงว่าพระจังไหนพระจังรวยพระจังเลิศพระจังประเสริฐพระจังมั่งมีสีสุข เพราะเพิ่นให้ทานบริจาคทาน บ่ตนีขี้เหนียว บ่หวงบ่หึงบ่หวงบ่ห่วงไว้ อืมเมื่อใดก็แบ่งปันสรรหาแบ่งปันสรรให้บุคคลผู้ต้องการปรารถนาสิ่งใดก็ จัดการสรรหาให้ ทีเดียว บัดนี้เฮาไปตั้งไว้แต่เฮาบ่ได้ปฏิบัติคือเพิ่นก็บ่รวยคือเพิ่นแล้วเนาะแต่ว่าญาติโยมของเราชาวบ้านดอนหอก็ดีชาวพุทธบริษัททั้งหลายที่มารวมกันอยู่ณสถานที่แห่งนี้ เป็นผู้เป็นผู้รวยเป็นผู้เจริญ เป็นผู้มั่งมีสีสุขเพราะว่าได้ให้ทานรักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ว่า ผู้ใดอยากร่ำอยากรวยก็มันให้ทานมังแบ่งปัน สิ่งที่ของมีสิ่งที่เจ้าของมี อันใดพอช่วยได้ก็ช่วยแก่หมู่แก่คณะเสียสละแก่ส่วนร่วมแก่สังคม ไปเกิดสนึงไว้ก็สิรวยเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุข มียศมีศักดิ์มีชื่อมีเสียงมียศมีภูมิมียศมีศักดิ์ มีอำนาจวาสนา นั่นก็เพราะว่าบุญใดก็ทำบำเพ็ญไว้ อยากสวยอยากงาม และมีอายุอายุยืน นะ ก็ต้องมันให้มันรักษาศีล อานิสงส์รักษาศีลไปเกิดชาติหนึ่งภพใด ก็จะเป็นผู้รวบรูปสวย เออ บ่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน หน้าซื่นตาใสใจดี ไปอยู่ที่ไหนแห่งใด ไม่มีผู้มาเบียดเบียนราวี มีแต่แนวดีแนวงามแนวเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์พูนสุขีสวัสดีมีชัยทั้งกายทั้งใจ อันนี้อานิสงส์ที่ได้รักษาศีลรูปสวยอายุยืนบ่ตายง่าย บ่ตายก่อนอายุไข บ่มีโรคภัยไข้เจ็บอันร้ายอันร้ายโรค โควิดสิบเก้า สิบ ยี่สิบก็บ่มากวน บ่มาใกล้ เพราะว่ารักษาศีล อืม ผู้อยากมีสติปัญญาล้ำเลิศประเสริฐด้วย ศีลด้วยธรรมด้วย มรรคผลพระนิพพานก็มันฟังเทศน์ฟังธรรมปล่อยปลาสวดมนต์เจริญสมถกรรมฐานเจริญพระวิปัสสนากรรมฐาน ก็เป็นเหตุให้เกิดเป็นผู้มีสติปัญญา มีวิชาความรู้เฉลียวฉลาดเปลี่ยนปราศาสตร์กวีดีงาม ฟังเทศน์ฟังธรรมก็เข้าใจง่าย เพราะอานิสงส์ได้ ทำสมาธิภาวนาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เป็นผู้มีสติปัญญาฉลาดเฉลียวเปียปราศาสตร์กวีดีงามไปเกิดสลายผู้ใดก็ดี ได้บรรลุรู้ธรรมรู้แจ้งพ้นรู้จักทางพ้นทุกข์ อันนี้เพราะว่าอานิสงส์ได้กระทำบำเพ็ญไว้ แต่ว่า สรุปแล้วเรียกว่า อยากร่ำอยากรวยอยากสวยอยากงามอยากเจริญรุ่งเรืองด้วยสติปัญญาก็หมั่นให้ทาน หมั่นรักษาศีล หมั่นไหว้พระสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมเจริญสมถกรรมฐานเจริญพระวิปัสสนากรรมฐาน ครบบริบูรณ์สมบูรณ์บัดเนี่ย เออสหว่าเฮายังมีการเวียนว่ายตายเกิดในห่วงมหานภพสงสารบ่ถึงพระนิพพานเมื่อใด บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่เฮาทำบำเพ็ญไว้ก็ติดสอยห้อยตาม อุปถัมภ์พร้อมอุปถัมภก อยู่ตลอด พระจะได้ตรัสไว้ว่าทานังสกโสปนังทานังสหายสัมภูตัง ผลทานนี่แหละจะเป็นญาติเป็นมิตรเป็นสาโลหิตญาติธรรมอุปถัมภ์บำรุง อยู่ไม่ว่างไม่เว้นทุกภพทุกชาติเป็นพี่เลี้ยงนางนมอยู่ตลอด ไม่อับ อ่าไม่ อับจนคนแค้นไม่ ทุกข์ยากลำบากในภพใดชาติใด ก็จะบริบูรณ์สมบูรณ์เห็นไหม พระนี้คณะท่านทั้งหลายญาติโยมทั้งปวงเป็นผู้โชคดีแล้วพ่อแก้วแม่คุณพระบุญแม่พระศรัทธาสาธุชนคนผู้ใจบุญใจดีงามทั้งหลาย ได้กระทำบำเพ็ญ เกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาพบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้คนปรารถนาดีเจตนาเจตนาดีกับพวกเรา ได้มาเป็นเนื้อนาบุญรับทายทานผลทานให้เราได้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลบำเพ็ญบุญศีลกินทาน เป็นอานิสงส์ส่งให้ ได้รับ โน่ไม่ออกญาติโยมทั้งหลาย ที่มาถวายทานอุปถัมภ์บำรุงทุก เช้าทุกวันเด้อ ขอให้จดจำทำคิดพิจารณาไว้ ว่า ขันอยากให้เจ้าของอยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองกับปฏิบัติอย่างที่เพิ่นเทศเพิ่นสอนเพิ่นซี้เพิ่นแนะนี่เพิ่นบอกเลยนะ เพิ่นเทศให้ฟังทุกมื้อทุกเว้นทุกเช้าทุกแลงท่านพระครูเพิ่นดู ขยันอุ้มสู้เอิ้นหา อยากให้ญาติโยม รุ่งเรืองร่ำรวย ช่วยให้ญาติโยมมีบุญมีวาสนามีสตาบารมีดีงาม ริโตน ด้วยความริโตนด้วยความเมตตาด้วยความปรารถนาดีของเพิ่น พระเหตุพระสร้างพระธรรมพระบำเพ็ญสารพัดเพิ่นพระเหตุพระสร้าง ทุกอันทุกแนวคณะครูบาอาจารย์คำมันดี คำมันดีสีมันงามกับว่าให้ฟังเทศให้ฟังเบิด เพราะความเมตตาปรารถนาดี อยากให้ญาติโยมเป็นผู้ดีเป็นผู้อยู่ดีมีสุขเกิดชาติหนึ่งภพใด ก็จะเป็นผู้มั่งคั่งสมบูรณ์บริบูรณ์สมบูรณ์ไม่ขาดตกบกพร่องด้วยสิ่งของเงินทองยศถาบรรดาสีความดีงามกิตติศักดิ์ชื่อเสียง รุ่งเรืองรุ่งโรจน์สดนาการ จนกว่าตอบเท่าเขาสู่พระนิพพานก็เพราะว่าผลบุญผลทานการดีผลบุญผลทานการกุศล ที่ได้เฮ็ดนำครูบาอาจารย์ ที่ได้เฮ็ดได้ทำบำเพ็ญต่อส่วนร่วมต่อสังคมต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์ คำสู้คำสู้ไปอยู่ที่ใดแห่งใดก็จะมิตรเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์พูนทรัพย์ทุกเมื่อทุกการทุกสถานที่ทุกเวลาทุกหน้าที่ แคล้วคลาดปลอดภัยสวัสดีไม่ใช่เพราะ บุญกุศลผลและบุญที่เขาก็ทำบำเพ็ญนี่เด้อ เพราะฉะนั้นบัดนี้ เวลามีซ้ำนี่ก็พูดซ้ำนี่ให้ฟังสรุปทั้งหมดแต่ว่า อยากร่ำอยากรวยอยากสวยอยากงามอยากเจริญรุ่งเรืองด้วยสติปัญญาวิชาความรู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเป็นปราชญ์กวี ได้ทำคุณงามความดีให้พ้นทุกข์พ้นวัฏสงสารก็มันให้ทาน มันรักษาศีล มันบ่ายพระสวดมนต์ มันฟังเทศน์ฟังธรรมประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม เจริญเมตตาภาวนาอย่างที่ท่านพระอาจารย์พระครูเพิ่นไพพระธรรมคณะครูบาอาจารย์เพิ่นไพพระปฏิบัตินี่แหละ ดีแท้แน่นอน เด้อญาติโยมทั้งหลาย ขอให้ภาคภูมิใจดีใจเกิดมาชาตินี้ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่เสียศาสตร์เกิด เพราะว่ามีวัดมีวามีพระศาสนามีครูบาอาจารย์ปรารถนาดีกับเรา เราได้เข้ามามีโอกาสเข้ามาบำเพ็ญบุญกุศลอย่างที่กล่าวมาแล้วเพราะฉะนั้น คณะพ่อแก้วแม่คุณพ่อบุญแม่พระทั้งหลายแม่วัดแม่ว่าพระวัดพระว่าทั้งปวง อย่าสิขี้ข้านขันอยากให้เจ้าของ รุ่งเรื่องไพบุญพุ่นดีพุ่นสีพุ่นประเสริฐล้ำเลิศด้วย ทรัพย์สินสลิงค่านานาประการสติปัญญาวิชาความรู้ก็ดีหูความดีความงามพ้นทุกข์พ้นวัฏสงสาร มันปฏิบัติคือเพิ่นบอกเพิ่นสอนเพิ่นชี้เพิ่นเทศน้อยมากยากง่ายก็ขอให้ได้เฮ็ดได้ทำ ก็มือสิบมือได้เฮ็ดน้ำเพิ่น ได้ทำบุญทำทานน้ำเพิ่นทุกเช้าทุกเพลทุกเย็นทุกค่ำ อืม ขอให้ได้เฮ็ด บ่ได้เต็มสิบมือเก้ามือสิบมือก็ขอให้มันได้ เฮ็ดมือหนึ่งสองมือสามมือสี่มือเฮ็ดทุกมือแห่งดีเฮ็ดไปตลอดแห่งประเสริฐ อันนี้นะคณะสงฆ์หมู่ใหญ่เพิ่นมาหลายทิศหลายทางหลายแห่งหลายหนหลายตำบลหลายวัดหลายอำเภอ หลายภาคมาร่วมกันอยู่ณสถานที่แห่งนี้เป็นเนื้อนาบุญให้แก่เฮาได้บำเพ็ญ เด้ออย่าโยมไม่ออกเด้อ วันนี้อาตมาก็มาให้คือกันเนี่ย มาให้คือกันนั่นแหละ ให้สิ่งให้ของให้ศีลให้ธรรมให้คำเทศน์คำสอนให้สติปัญญาให้วิชาความรู้ให้หูแนวทางปฏิบัติให้พ้นทุกข์ เมื่อคืนก็เทศมาแล้วกล่าวมาแล้วมื้อนี้ก็กล่าวอีกนิดนึง ได้เวลาพอสมควรในการที่เพิ่นจะได้ ปฏิบัติภาคต่อไปฉะนั้นวันนี้ จึงขออนุโมทนาสาธุการบุญกุศลความดี บารมีน้ำใจของคณะศรัทธาเจ้าภาพพี่น้องพวกพ้องญาติโยม มาจากทิศบ้านทิศอื่นแดนอื่นบ้านอื่นที่อื่นก็ดีบ้านนี้ก็ดี ได้มาร่วมกันอยู่ณสถานที่แห่งนี้เพื่อจะได้กระทำบำเพ็ญใส่บาตรใส่พกถวายอุปถัมภ์บำรุงอุปถัมภ์พระถาครูบาอาจารย์ด้วยควันเขาและอาหาร ทายทานหวานและข้าว ก็เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีขออนุโมทนาสาธุการกับท่านทั้งหลาย ในโอกาสนี้เนาะ ต่อไปก็จะได้ผ้าถวาย เอ่อผ้าป่าเครื่องของกองบุญ มาเอาบุญแล้วบ่เฮ็ดบุญก็สิได้ขาดทุนเมื่ออาตมาก็ได้ได้มาเอาบุญก็ต้องเฮ็ดบุญจังสิได้บุญสร้างเหตุอันเป็นบุญ สิมาแล้วก็ดีมาให้กำลังอกกำลังใจมาเยี่ยมมาหา มาแผ่เมตตามาภาวนา มาแบ่งปันสรรซอยกันก็ท่านพระครูเพิ่นผู้เพิ่นทำงานพระศาสนาทำบำเพ็ญกิจพระศาสนาคณะครูบาอาจารย์เพิ่นฉะนั้นบัดนี้ จึงขอยุติในการเว้าการกล่าวการเทศการพูดการจา อันได้น้อมนำมากล่าวแล้ว ก็ขอให้พ่อแก้วแม่คุณพระบุญแม่พระทั้งหลาย จดจำทำคิดพิจารณา ศึกษาบำเพ็ญภาคเพียรเรียนรู้ต่อไป ให้มากให้ยิ่ง ให้ดีให้งามให้ มากมูลพูนสมบูรณ์แบบเด้อ เกิดชาติใดภพหนึ่งก็สิบ่ยากจนคนแค้นลำบาก ลำบนคือชาตินี้เพราะอานิสงส์ทรงให้ที่เฮาเฮ็ดเฮาทำนี่เป็นของเฮาแท้ๆเพิ่นจะว่าทานังสกโสปนังทานังสหายสัมภูตัง ผลทานนี่แหละผลบุญนี่แหละจะเป็นญาติเป็นมิตรสารหิตญาติธรรมติดตามค้ำจูหนุนให้เป็น พี่เลี้ยงนางนมค้ำจูหนุนไปตลอดไปจนถึง พ้นภพพ้นชาติพ้นวัฏสงสารแต่เฮาบ่ประมาทถ้าเฮาประมาทแล้วโอ้ยท่านไปแล้วหายไปแล้วก็เพราะปานนั้นแหละบ่เห็นรวยบ่ถึงเถือบ่เห็นถือเลขแล้ววันที่หนึ่งจักเทื่อ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เบื่อ